แล้ววันนี้ก็เริ่มแล้วครับกับงาน MOTOR EXPO ที่บูธ Mirage ที่เมืองทองธานีครับ กับอาณาจักรแห่งสรวงสวรรค์เครื่องเสียงรถยนต์ครับ
ซึ่งแน่นอนนะคะเราอยู่จนถึงวันที่ สิบสองธันวาคมกันเลยทีเดียวค่ะแล้ววันนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรดีมาบอกต่อบ้างคะ
สอง ธันวาคมนี้เลยครับ วันนี้ครับเทวาวิลลี่ครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นเครื่องเสียงแบบจัดเต็มครับ ลดราคามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับน้องบูวี่
โอ้สุดขนาดนั้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยเห็นด้านหน้าบูธเนี่ยเขามีโปรโมชั่นแล้วเขามีสิ่งดีแล้วเขาก็มีเทคโนโลยีมาบอกต่อด้วย
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับขนาดสิบสองจุดเก้า
โอ้โห
นิ้วครับน้องโบวี่
โอ้โหต้องรีบไปดูแล้วล่ะค่ะนอกจากนั้นมีอะไรไหมคะ
แล้วยังมีเทคโนโลยีสุดล้ำครับกับกล่อง เอ ไอ Box อัจฉริยะครับเป็นการปลดล็อกหน้าจอของรถครับ
โอ้ โอ้โห
ยังไม่พอนะยังมีโชว์ในส่วนของชุดลำโพงตรงรุ่น Benz บี เอ็ม ครับและรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆอย่าง บี วาย ดี หรือว่า ฮาวา ครับ
สุดปังขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องไปชมกันแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
แน่นอน ยังไม่พอนะน้องโบวี่ทีมนางฟ้าเรานี่ยังมีของแถมของแจกมาด้วยนะ
อะไรเอ่ยที่อยู่ในมือ
นี่ไงครับ หมอนหูฟังริมจาก Mirage Audio ครับ
ตั้งใจอยากแจกเฉพาะในงานเลยโดยเฉพาะนะคะ
ใช่ครับ
มีจำนวนจำกัดด้วยหรือเปล่าคะ
เขาจำกัดครับต้องมา
ค่ะถ้าอยากจะได้นะคะสำหรับหมอนรองคอเป็นรูปแบบของหูฟังสไตล์
ครับ
limited
ครับ
ของ Mirage เลย
ครับ
ต้องมาจองนะ
ใช่ครับแล้วในงานยัง ยังมีจัดผ่อน พรีเมียมอีกมากมายครับพลาดไม่ได้จริงๆครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ไม่ควรพลาดจริงๆเราอยู่ทั้งหมดถึงวันที่
ครับ ครับ
สิบสอง ธันวาคม
ใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นนะคะโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ที่ลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากดูเทคโนโลยีที่บูธของเรามีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ
สักครู่เดียวครับ